เบิ่งเอาพี่น้อง ตัวหนึ่งเนาะ นะกรอบขนาด สี่หัวเลยพี่น้อง สี่ให้ มือมันเนาะนะ
ฉันชอบหนัง
หนังกรอบอีหลีเด้พวกนี้
ขอหนังหน่อย ขอหนังหน่อย
อร่อยมาก สวัสดีครับผมสวัสดีครับหนูพุกใหญ่อุดรฟาร์มนะครับผมมื้อนี้มาอลังการงานสร้างเลยทีเดียวเชียวนะฮะ กับนะครับหนูอบโอ่งนะครับ กรอบๆหอมๆนะครับทุกท่านเห็นบ่ กรอบๆหอมๆเลยนะครับผม2ตัวเลยมื้อนี้ แล้วก็นะครับ อันนี้ก็คือนะฮะอันนี้คือ ไอ้ ก้อยแง่ครับก้อยแง่ครับก้อยแง่ครับผมใส่ ปลาร้าอุดรครับผมแล้วก็นะครับ อันนี้เลยนะครับ ส้มตำนะครับ ส้มตำนะครับ ส้มตำตำบักฮุ่งนะครับใส่ปลาร้าอุดรคือกันนะครับผม นะฮะแล้วก็จะมีเครื่องเคียงนะครับนี่นะครับ เครื่องเคียงนะครับ สลัดเนาะหาได้นะครับนี่ครับ อันนี้ก็ กระเทียมนะครับเอามาโซ่สิดอก <laughs> นะครับกระพริกแห้งนะครับผมนะ หอมนะครับผม โอ้โหมือนี้ก็ สุดยอดนะครับ เบิ่งเอาพี่น้องนะครับ หนูนะครับโอเคนะครับผม มือนี้นะครับ มีนะครับ ทีมงานกินคือกันนะครับเดี๋ยวเอิ่นมาดีกว่านะสมุนลุย
ลุย
มานี่นะครับนั่งเลยครับผม มาเลยครับผมมาเลยนะนั่งคือนั่ง สนับสนุนโดยปลาร้าอุดรขวดเดียวจบแซ่บทุกเมนู หนูสดแช่แข็งหนูพุกใหญ่อุดรฟาร์มสดสะอาดถูกหลักอนามัยผ่านมาตรฐานโอท็อปและอย.เฟรนไชส์ขายดีเฟรนไชส์หนูอบโอ่งสมุนไพรอุดรฟาร์มลงทุนน้อยกำไรงามมีตั้งแต่ชุดเล็กชุดกลางชุด จัดเต็ม ให้ผลกำไรคุณตั้งแต่1เดือนแรกที่ลงทุน ปลาร้าอุดรเฮานะครับผมมานี่ครับ กินเลยเนาะเล็กน้อยไป เดี๋ยวขอสีโชว์ยกบาทก่อนเนาะ สีโชว์มันเบิ่งเอาพี่น้อง เบิ่งไง คุณนะพี่น้อง เบิ่ง กัดจะเข้ามา กินกับตำบักหุ่งนี่แซ่บเลยเบิ่งไง เนื้อบักหลายพี่น้อง เบิ่งเด้อ เอาเด็กน้อยยาวเลย เอายืน เอา ยาวนี่ ใส่เลยสวบสาบสวบสาบเลยเอาดึง ดึงเอา ดึงเลย พี่น้องมากินน้ำกันนะครับเขามาทักทายกันได้นะครับสำหรับ TikTok YouTube นะครับYouTube Facebook นะครับ นี่ ตำบักหุ่ง แซ่บๆ อ้าว แบบ ก้อยแง่ลืมถ่ายเบิ่งว่ามีแง่ พอดีไปใส่ห่วงบ่วงมา โอ้เด็กปานนี้แมงวันทั้งหลายเนาะ ก้อยแง่ เอา สุดยอดน้อง ตะกล้องขอตังใหม่เล็กหน่อยหน่อยนี่มานั่งคนละอัน มา เดี๋ยวกินโชว์ก่อนมาพี่น้อง ไปก่อน มา พี่น้อง ยาว นั่นอยู่มุมมัน ตั้งเนี่ย แซ่บบ่
แซ่บ
แซ่บบ่
แซ่บ
อร่อยไหม
อร่อย
สุด
อร่อยสุดๆแบบโลกเลย
ๆอร่อยสุดๆมานั่งเลยนั่งตั้งเลยเด็กน้อย เบิ่ง แย่งกิน นั่ง อ๋อ
แล้วก็เอานี้ใส่ครับ
ออก ตุกออก
อันนี้
นั่งดีๆกันนะเอานั่งนี่นั่งนี่ นั่งเลย อย่าไปอีก นั่ง ตับพี่น้องตับ ตับเดี๋ยวถ่าไฟจากตะกล่องก่อนเด้อพี่น้อง หลายมือเนาะ โอ้คุณนะ
น้ำมันอร่อยมาก
แซ่บบ่
ใช่ ดูเขาไปเอาน้ำก่อน
ไปเดี๋ยวตากล้องมาให้ กินเงา อร่อยวะ
แล้ว
ใช่ปะ
แซ่บ อร่อยมาก
อร่อยมากเลย
ใช่แซ่บ
แซ่บเลย
ตาหัว
กินหัว เอา
ได้น้ำ
แหนรส ปูอัด ลืมบอกมีปูอัดพร้อม
เอาแป๊บนึงนะมากินน้ำก่อน
กินก็กิน แซ่บพี่น้อง
แล้ว
เอาฉีกให้ เบิ่งเอาพี่น้อง ตัวหนึ่งเนาะ นะกรอบขนาด สี่หัวเลยพี่น้อง สี่ให้ มือมันเนาะนะ
ชอบหนังมัน
หนังกรอบอีดีเด้พวกนี้
ขอหนังหน่อย ขอหนังหน่อย
อร่อยมาก
หนังมันเหนียวมาก
กรอบไหม
กรอบ เดี๋ยวหนังอ่ะ
หนังหมดแล้ว
เอาละ
เอา เป็นไง อร่อย
อร่อย
อร่อยแค่ไหน
อร่อยสุดอ่ะ
สุดแค่ไหน
คือบอก
โอ้โหถือหู สุดซ้ำเลย สุดแค่ไหน
โลก สุดโลกอ่ะ คือเป็นไม่เคยกิน
อะไร
คือไม่เคยกิน
ยังเกาะ
คือเป็นไม่เคยกิน
ไม่เคยกิน ก็กินอยู่ตลอดนี่ หรอว่าสั้นโอ้ยเงินคน มา ก่อนเนี่ย
พ่อเราไม่กินอันนี้เหรอ น้ำจิ้มอ่ะ
ปลาร้าเราตำแล้วไง
ให้พ่อช่วยกินปลาร้าเหรอ
โอ้ สุดยอด
มันยืดมากเลย
สุดยอดเนาะ
ใช่
เบิ่งหน่อย โอ้โถ น้อง สีก็เลยเด้อจักหน่อย สมุน เดี๋ยวสิซื้อไมค์แบบว่าให้มันเก็บเสียงได้ดีให้เด้อพี่น้อง ตอนนี้ ฟังนี่ไปก่อน ฟังนี่ไปก่อน แซ่บ กิน จับเลย เบิ่ง รสชาติเป็นไง
อร่อย
อร่อยมาก แซ่บบ่
แซ่บ
แซ่บแค่ไหน
แซ่บที่สุดในโลก แซ่บที่สุดในโลก
เมนูหลักเขาคืออบโอ่งมื้อนี้ แล้วก็ส้มตำ ส้มตำอันปลาแดกอุดรนี่แหละ ปูอัด เนี่ยหน่อยยัง ปูอัดพี่น้อง โอ้ หางก็แซ่บบ่ แซ่บบ่
แซ่บ แซ่บ
แซ่บไปแล้ว ฉีกพี่น้อง สุดยอด เข้ามาแล้วทักทายกันได้เด้อพี่น้อง แซ่บแซ่บเลย ใครคอมเมนต์มาจากกล้อง
ยังค่ะ
ยังบ่เบิ่งซื่อๆบ่
อืม
ตากว่า
เฮ้ยปูอัด เบิ่งเอา เหลือแต่ก้าง สุดยอดพี่น้องโอ้อันนี้ แซ่บอยู่เด้อพี่น้องบ่แม่นว่าบ่แซ่บ อร่อย ใส่ปลาร้า ใส่ได้ทุกเมนูนะครับ ปากมันเงียบๆโอเค มื้อนี้ครับเป็นคลิปสั้นๆนะครับกินหนูเมนูแล้วก็เมนูสำหรับปลาร้ามื้อนี้ก็สิเสนออันที่เสนอไปแล้วว่าส้มตำครับ ก้อยแง่ บ่แม่นก้อยหนูเด้อนี่ก้อยแง่ ก้อยแง่พี่น้อง ก้อยแง่ ลองนะ
ใส่มือพ่อ
โอเค นะครับมื้อนี้ก็ เกลี้ยงนะครับอบหนูเฮา2ตัว เกลี้ยงเลยนะครับ เพื่อนนี้ยัง โจกตามันอยู่ ใส่ ใช่หยังนะ โจกตา นะฮะ อันนี้เฮ็ดหยังนี่
กินหาง
กินหาง โจกตาอยู่วะ <laughs> โอเคโอเคครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับอย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับให้ช่องหนูพุกใหญ่อุดรฟาร์มนะครับผมท่านใดนะครับ อยากเป็นตัวแทนนะขายปลาร้านะครับปลาร้าอุดรนะครับก็สามารถติดต่อมาได้นะครับ ราคาไม่แพงนะครับ เพิ่มปริมาณนะครับผม เพิ่มปริมาณเลย460 มิลลิลิตรนะครับผม นะครับปริมาณเยอะกว่าใครแน่นอนนะครับผมราคา ถูกกว่าใครแน่นอนนะครับผมเป็นตัวแทนได้หรือสั่งมาเบอร์โทร 0640362885 หนูพุกใหญ่อุดรฟาร์ม ปลาร้าอุดรนะครับขอบคุณมากๆครับท่านใดคิดว่า เอาหนูเห็ดปลาร้าบ่แม่นนะครับข้าวปลา100%นะครับ ทำจากปลา100%นะครับผมสำหรับคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับขอบคุณครับไปแล้วโอ้โหเบิ่ง เบิ่งแฮนแฮนแฮนโอ้โหจกตาผมมึงเนี่ย สุดยอดสุดยอด
ตรงนี้มันยังเหลืออยู่นะ
กินเลย เล็มเล็มเล็ม
ปิดเลยนะ
มันจมูกอะ
กินจมูกว่า
แค่ตามันเหรอลูกไปทำอะไรมันน่ะ พอแล้วไม่กินไม่ได้ก็ไม่ต้องกิน
กินหามันสิ
ไปแทะหัวมัน
เอาเนี่ยแทะนี่
กินแทะหัว
หัวมันไปไปแล้ว
ก็ถ่ายคลิปจัง
ชอบกินจริง
ถ่ายคลิปจัง ไม่ถ่ายคลิปยังพอ ไปเลยบ้าง
สนับสนุนโดยปลาร้าอุดรขวดเดียวจบแซ่บทุกเมนู หนูสดแช่แข็งหนูพุกใหญ่อุดรฟาร์มสดสะอาดถูกหลักอนามัยผ่านมาตรฐานโอท็อปและอย.เฟรนไชส์ขายดีเฟรนไชส์หนูอบโอ่งสมุนไพรอุดรฟาร์มลงทุนน้อยกำไรงามมีตั้งแต่ชุดเล็กชุดกลางชุด จัดเต็ม ให้ผลกำไรคุณตั้งแต่1เดือนแรกที่ลงทุน